สวัสดีทุกท่านค่ะ สะพานบุญรามอินทราปากซอย 109 วันนี้มาจัดเครื่องทองเหลืองนะคะสำหรับสถานทูตแห่งหนึ่งที่ต้องการเอาไปใช้นะคะ ก็คือไม่ได้ระบุขนาดว่าต้องการขนาดเท่าไหร่นะคะ ให้ร้านจัดมาเลยก็เลยจัดมาให้ทุกท่านได้ชมด้วยนะคะ เขาก็บอกว่าเอาแบบกลางๆไม่เล็กไม่ใหญ่ ก็เลยจัดกลางๆประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยขนาดมีมากกว่านี้นะคะ อย่างเชิงเทียนเนี่ยมีหลายไซส์เลยค่ะ แจกันก็มีหลายขนาดเช่นกันกระถางธูปด้วยนะคะ รายละเอียดสินค้าเนี่ยสามารถเข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ แต่ก็บอกทริคไว้นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแจกันกับเชิงเทียน เวลาสั่งขนาดเนี่ยเราดูที่ความสูงของสินค้านะคะ เช่น 8 นิ้ว 7 นิ้ว 6 นิ้ว พวกนี้ก็คือความสูงของสินค้าค่ะ แต่ถ้าเป็นกระถางธูปเราดูที่ปากนะคะ ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางของกระถางธูปค่ะ ถ้า 5 นิ้ว 6 นิ้วอย่างเงี้ยเราก็วัดปากนะคะ แจกันเชิงเทียนเราวัดที่ความสูงมันจะต่างกันตรงนี้นะคะ ฉะนั้นคำว่าเล็กกลางใหญ่ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้เท่ากันนะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าคร่าวๆก็ประมาณนี้ แต่ว่าบวกลบได้นะคะ ตัวอย่างสินค้าก็ตามนี้นะคะ แล้วก็มีที่ต่อเทียนกับที่กรวดน้ำด้วยนะคะ ที่กรวดน้ำก็มีหลายขนาดเช่นกัน แต่ที่จัดไปให้ก็คือเป็นรุ่นเล็กนะคะ เพราะว่าใช้แบบทั่วๆไป แต่ถ้าต้องการรุ่นใหญ่หรือว่าถ้าเป็นวัดเนี่ยวัดจะนิยมรุ่นใหญ่นะคะ คือขนาดที่ใหญ่กว่านี้ ถ้าอันนี้ก็คือขนาดมาตรฐานขนาดเล็กทั่วไปค่ะ ส่วนที่ต่อเทียนเนี่ยมี 3 ไซส์นะคะ มี 12 นิ้ว 16 นิ้ว และก็ 21 นิ้วค่ะ ความสูงของสินค้าที่ต่อเทียนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับระยะที่เวลาประธานจุดนะคะ ในบางสถานที่ประธานสามารถจุดเทียนได้ง่ายสะดวกก็ใช้ 12 นิ้วพอค่ะ แต่ถ้าบางสถานที่อาจจะต้องใช้รุ่นยาวนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนได้เลยนะคะ วิธีดูราคาสินค้าของที่ร้านเข้าที่หน้าเว็บได้เลยนะคะ www.saphanboon109.com ค่ะ เข้าหน้าแรกของเว็บไซต์ช่องบนสุดมีช่องให้ค้นหาราคา พิมพ์ชื่อสินค้าที่ต้องการแล้วกดแว่นขยาย จากนั้นมันก็จะปรากฏขึ้นมาทุกรุ่นเลยค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับคำที่ค้นหา คลิกเข้าไปดูในส่วนของเนื้อหาสินค้าได้เลยนะคะ ในแต่ละสินค้ามีหลายระดับราคาหลายขนาดให้ลูกค้าเลือกค่ะ ราคาสินค้าเป็นไปตามโปรโมชั่นหน้าเว็บไซต์อาจมีการปรับเปลี่ยนแปลงค่ะ วิธีดูราคาสินค้าอีกแบบก็คือเข้าที่เว็บไซต์ได้เลย แล้วก็เลือกหัวข้อตามแคตตาล็อกก็คือหัวข้อสินค้าเครื่องทองเหลืองนั่นเองค่ะ จะมี 2 หมวดนะคะ มีหมวดสังฆภัณฑ์และก็หมวดเครื่องครัวจิปาถะ ถ้าสินค้าพวกนี้เป็นพวกตั้งโต๊ะหมู่ลูกค้าก็ต้องเลือกหมวดสังฆภัณฑ์นะคะ ถ้าเป็นพวกกระทะหรือว่าพวกของทำครัวนะคะ ก็ถึงจะค่อยไปเลือกเครื่องครัวค่ะ มีหลายสินค้าหลายหน้าคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจสินค้าก็ทักกันได้เลยนะคะ ที่ LINE ร้านค่ะ @saphanboon109 ค่ะ สินค้านี้สามารถส่งพัสดุได้ทั่วไทยเลยนะคะ มีบริการส่ง EMS ค่ะ แต่ถ้าใครอยู่ไม่ไกลก็เรียก Grab มารับที่หน้าร้านก็ได้นะคะ